มา บัดนี้ครับ เดี๋ยวยกให้เบิ่ง ถืกบ่ ถืกบ่ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ครับ โอ้ หลุด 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 สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ให้อาหารปลาครับผม ปลาหมอใหญ่ครับ อันนี้รุ่นใหญ่ครับ ใหญ่แฮง อันนี้ปลา 4 เดือนครับ ตัวนี้บ่อนี่นะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับผม อีกบ่อหนึ่งครับ อันนี้เป็นบ่อปลา ปลาจาระเม็ดครับ ปลาจาระเม็ดกับปลาในทองครับผม ปลาในทอง ปลาในครับ อันนี้บ่อนี่บ่อใหญ่ แล้วก็อันนี้คือปลาทองครับผม ปลาทองก็มี <laughs> ปลาทองใส่เลี้ยงบ่อ ใส่บ่อผ้ายางครับ เพิ่นใหญ่เร็วๆ นี่ตัวใหญ่ ซื้อมาตอนตัวละ 5 บาทครับผม ใหญ่ไวๆ นี่เจ้าอ้วนสีดำ น้องดำครับ น้องดำ อ้วนมากครับ เอามาถ่ายให้เบิ่งว่า ใหญ่แฮงครับ ใหญ่อีหลีนี่ครับ รุ่นบ่อนี่ ประมาณ 4 โต 5 โตโลครับ 4 โต 5 โตต่อโล เบิ่งติล่ะครับ อันนี้คือปลาเข็งเลยนี่ครับ ปลาเข็งใหญ่ นึกว่าปลาค่อบ่อน <laughs> ครับ อีกบ่อ อันนี้คือบ่อหอยครับ หอยเชอรี่ กำลังเยอะคือกันครับ หอยเชอรี่ เพิ่นกัดผักตบพังเบิด เพิ่นก็กินคือกัน อาหารปลาคือกันครับ กำลังใหญ่ครับ น่าสิอีกประมาณเดือนหนึ่งก็สิได้กิน <laughs> อีกเดือนหนึ่งคงสิได้กินครับ อึ๊บ มาทางนี้ให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งจาระเม็ดครับ ประมาณส่ำจานครับตอนนี้ แต่เพิ่นสิขึ้นกินเร็วๆ ดอก เฮาบ่ค่อยเห็นเพิ่นปานใด บ่อนี่ครับผม จาระเม็ด เลี้ยงข้างบ้านครับผม พอได้กินครับ เหลือกินก็จั่งว่าขายเนาะ ครับ อีกบ่อหนึ่งนี่ครับ ยังบ่ทันได้ปูครับ ปูผ้ายางเพิ่งขุดแล้วก็บ่ได้มีเวลาเอาผ้ายางมาปูเลยนี่ครับ ตัวนี้บ่อนี้ใหญ่ๆ อันนี้คืออีกบ่อหนึ่งครับผม บ่อหนึ่ง อันนี้ปลาหมอรุ่นนี้ประมาณ 2 เดือนครับ บ่อนี้ บ่อนี้ปลา 2 เดือน 2 เดือนครับ ปลารุ่นนี้ <coughs> นี่ครับ ปลาหมอ <coughs> หลายหลายคนบอกว่า เลี้ยงปลาเข็งใหญ่ในบ่อผ้ายาง เพิ่นบ่ค่อยใหญ่ เพิ่นว่า ส่วนมากคนเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าผมก็เลี้ยงเบิ่งแล้วก็ใหญ่นะครับ <coughs> 2 เดือนนี่ก็โตใหญ่เติบไปได้ครับ เบิ่งติล่ะครับ เบิ่งติล่ะบนบ่อนครับ นี่คือ 2 เดือน ครับผม อันนี้นี่บ่อนี่นี่ครับ 4 เดือน 4 เดือนนี่ใหญ่แฮงครับ เทียบเท่ากันได้เลย ครับ 4 เดือน ก็บ่ได้มีความรู้หยังว่า เบิ่งหลายๆ ช่องยูทูบเพิ่นเอาครับผมว่า เออ ช่องนี้ เพิ่นนี่เลี้ยงแบบนี้ เพิ่นนี่เลี้ยงแบบนี้ แล้วก็เอาหลายๆ คนมารวมกันครับ แล้วก็ค่อยๆ ทดลองเองครับ อันใดคิดว่านี่เฮ็ดตามความเข้าใจของเจ้าของนำแน่จั่งซี้นะครับ ครับ เบิ่งติล่ะครับ เดี๋ยวสิตักให้พี่น้องเบิ่งครับผม มาครับพี่น้อง นี่แนวตักครับ <laughs> ตักให้พี่น้องเบิ่งว่าโตใหญ่ส่ำใด ตอนนี้ครับผมว่าเพิ่นโตใหญ่ส่ำใดแล้ว เดี๋ยวเอาจุ่มไว้ซะก่อน เดี๋ยวมายกให้ดูนะครับผม <coughs> เราต้องไปไล่ฝั่งนั้นเพิ่นมาก่อน ให้เพิ่นมาฝั่งนี้ เอาอาหารล่อหน่อยจักหน่อย ครับผม จิ้ว มา บัดนี้ครับ เดี๋ยวยกให้เบิ่ง ถืกบ่ ถืกบ่ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ครับ โอ้ หลุด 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 เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ครับผม ดู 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 ดูครับ เดี๋ยว หยุดก่อน หยุดก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งตัวชัดๆ เลย ส่ำมือผมเลย เบิ่งพี่ล่ะครับ เห็นไหมเอ่ย โน่น เท่ากันเลยกับมือผม น้องอ้วน เดี๋ยวจะเจ็บมือ หลังจากที่ตักเพิ่นขึ้นมาเบิ่งเมื่อกี้ครับผม ก็เอาปล่อยลงไว้คือเก่าแล้ว เบิ่งครับ <laughs> เงียบเลย หุย สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าสิเลี้ยงให้เพิ่น 5 เดือนครับ เดี๋ยว 5 เดือนแล้วสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าจะโตใหญ่ส่ำใด บ๊ายบายครับ